sướng, súp cổ súc ăn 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 เิววิววิววูวิววิววิวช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 ิวิวชิวิวชิว e a e c e e e o วววิว เนี่ยก็ร้น้ห o อ้แกน้าจยู่เดีเด็ดนื้จะพูดเอามาหลังโยเฮดเออเออดิเนือฉุนเตกล้องก็เปียกงั้นอยู่นะเดี๋ยวจะเชืเปียกหมดนะแบูเขาอะนอห่ใหญ่ใหญ่ก็เอาอันจอมทังนั้น ง่ยกอยอ่ะเปน็นห um ่วงกล้องเนี่มันเป็นห่วงเมียเดี๋ยวเราจะไดงานสิไปเซไปไงวอกเดสเวดูคัมมาลาโฟโลมีหรือสยูวอลี่คัมมาลายูนอตวอลี่มีนี่ห้าว เช็คเงี้ยไอรอนหนุบเง้ยเเงี้ยเช็คเยโอดัชเชสเนี่ยเง้ยเ่ยน้าเจ้ากินได้เช็คเงยอะไรสุดอ๋อคือสายสายที่ตัดพุชซัมมิ่งเป็นนวดีเง้นรถแท็กซี่โอโหได้สิสาพมันสภาพมันนั่นไหมสภาพมันนั่นป้านเฮาเอิญสภาพยังง้อบานอันนั่นไหมนึกบอกสะพานมันเช็คไหม

เพิ่นเฮทศบานนึกซีหูจักงูกบ่ว่าเพราะอย่างโอ้แดงนนี้เพิ่นว่าแถวเนี่ยหิมะมันหลายหิมะตกบานี้ไรหิมะตกมันสิบ่ได้อยู่หลังคามันกันลงมาพื้นบมา,าหลังคาคือนกันอยู่ England อิงแลนด์นะเหในม่สไลด์กับอิงแลนด์นะดูด <'s> okay. ิเด็เๆฆเด็รูฟยัยเมฆเดอรูฟฟอร์สโนว์คามดาวชโนว์นอสตักอินเดอะลูฟเดี๋ยวก็ไปที่สมาร์ทแค่แค่สต็อกมันมินิ นี heard. ่เอฟเฟคลูกกิ่งฟอร์ไซดเดลูฟร์ชแฟนขับบอสนเ็ดหนาคับโซเดเมกวลีทิคโซเดะวอเตอร์ออเดเอเวอร์ทิงนอตคัมอนเเฮานอกูดอบนะพราะเราสมาร์ทเฮียยเฮ้เยเเยเ้เ มาตัวพ <laughs> ุทมัวอีกเลยได้เพราะเอ็กกลางหุมค่ะวดมินิกขึ้นดีขึ้นแ้วนะแด้ลูกกิ้งอืมมาเพิ่นพาไปทั้งไหนกลับไปเพราะว่าเพิ่นเป็นบอร์ดนะ I say she take anywhere we follow her because she is the b o no? a r Here. here. okay, <laughs> bring camera class here. so we can all get together. okay, good camera, on. me and you. okay, okay. camera, number one, me, number two, you, number twenty. you okay, seventy. kill you first so i can be number two. big be clean, ก็เลยคุณว่าสีบมาเลยเพคุมใหมากคว่าผมนักโตอย่ากองเกิดเปียกเหตมากเต้องเห็นวิดีโอไงวอดซ่โอเคอดอีกั้งโต๊ตองโะก็เล่นหี่ทคำนี่คาอะ <laughs> uh oh, this is done. Yeah. It says here you will not come here. I say, you can come by yourself. Say, oh, no, you have to come with me, ma'am. Oh, ma'am, we cannot live out with you. Shut up. Stop, I'll stop. Hey. เลิอมาถ้ากันยางไหมอย่างโอ้คนละงหิตถ้ากันยางก็เบิ้งบ้านเนี่ยั่เาจะวาปต่เป็นานี่ากตยางก็เบิ้งบ้านพี่น้องเองอยู่เื่อแค่ไม่มาห Yeah, oh, it's fabulous. <laughs> Today you love me more and more. You know why? Why? Because you call to me. You see? Oh, you wet honey in the bag. little bit. Little. เอาองกล่อง้เอากล่องมันเดียวเด้พี่น้องแล้วกล่องอันนี้เสียแล้วเลยได้นี่แล้วกล่องอันนี้โดนฝนนี่ไอ้บิงโกนิวันคำาะไหลายอีฟดิสคำอะไรกับพุทธเอวิติงบีกับพุทธโอชันเรียวสิรักไหมไม่รักไม่นี่ประเทศเข่าเห็นปะอือตกเมกไกลตามเลยค้ำคำค้ำคำต้องไปทางเจ้าดอกแต่ทางนี้ nhà nó bên này nó bưng bàn thì nó cũng khởi lại như vậy Steal this umbrella, huh? Yeah. You want steel? Yeah. I can do for you easy. <coughs> your honey? Dob, sunglasses. Right before oh, yeah. And my shoe wet already. No, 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 no. Yeah. ทุงเท่ากัเปียกเปียกมาเลยไม่ใช่ไม่าพีดถ่าวว่าอยางยางเลยยางตากฝนวิ้นชิงไปเลยวิ้นชิงนะพูดจริงอีเลเวอร์เล้วมีปฏิรัยคือวิ่ชิงนะ not me and you we get funny. Rinsing for what? that's true. i people oh, like yeah. to be rinsing. It's no. travel, when you get old people to are lucky we're not old yet. <laughs> <laughs> no! Some people, they run across the road, like right? They need, they not look, not look. They didn't look at the car. they just scared they're wet. If the car hit you, อยู่เด็ก forever if you wet you can change coat you conquer yeah I'm oh, r e a l l y smart I know everything really yes mm. honey อืมน่า see the view ไปเอากล้องลงมาอ๋อล่มลงมา view in post n ย่างนไงสุดร้อนกันไม่ยืนมันกล้องค่อย Yeah, oh Oh, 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 ồ, ồ. Yeah. This is for you but you come <laughs> here. Camera's okay. Mm. Yeah. <laughs> over there I think. Nú in the loop, I don't assume. I don't on. know. I don't assume. You see over there? In the, in the mountain. Oh, people are going to come in right now. Hey, you see why they're not packing back in here? It's Christian. See, people pack back in here. Come on, get under the umbrella. Get under. Ooh, big, big baby. กลับรถไปไกลพูดอืมกอกบัวเห็น,นไหมใส่กล่องน้ฝนล้ตจกไหนักบังยิ้วอะไรกเนาะไม่ไอติญี้ตุ้เท็กชูออกต้องเท็กชูออกไป้นกูนอีเนี้ย นป่แลวะวันนี้สิเข้าบ้านเลยสิถอดรองเท้ากันพอกันไม่คิดหน่ะพักสกูุขคนนลำลำรวยๆหลร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ๊ะเด้อวันดีจ้า